ສະບາຍດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບບັນດາທ່ານເຂົ້າສູ່ລາຍການ HongNunglin ກລິງກລິງກລິງ ເຊິ່ງກັບມາອີກແລ້ວເນາະ ແລະມື້ນີ້ເອງແມ່ນຈະພາໄປ reaction ເພງໃໝ່ຈາກຄ້າຍ XOXOentertainment ເພງເປັນແບບຂອງຂວັນແຫ່ງຄຣິສມາດ ແລະກໍຂອງຂວັນປີໃໝ່ໃຫ້ກັບພວກເຮົາທີ່ຈະໄດ້ມາເບິ່ງພ້ອມໆກັນໃນມື້ ນີ້ທີ່ ເປັນແຟນຄລັບຂອງ four E V E ແລະກໍ Atlas ພ້ອມດ້ວຍແຟນຄລັບຂອງບັນດານ້ອງໆ trainee ໃນຄ້າຍ XOXOentertainment ເນາະ ຈະໄດ້ມາເບິ່ງກັນໃນມື້ນີ້ ແລະທີ່ສຳຄັນໄດ້ຍິນຂ່າວວ່າ ເອັມ ວີ ນີ້ຈະມີແບບ ອ່າ ມີອີກ ສາມ ຄົນທີ່ແບບວ່າ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເປີດເຜີຍອອກມາເທື່ອວ່າແມ່ນຜູ້ໃດ ແຕ່ວ່າເຫັນໂປສເຕີອອກມາແລ້ວ ເພີ່ມຕົ້ນກໍຄືຕຸ້ມເນາະ ກໍຄືຈະໜຶ່ງຈະມີຫວາຍ ຫວາຍກັບມິກາເซ่ຫ່າງກັນสักพัก
รับไผเนาะ
ห่างกันสักพัก แล้วจะไปรักคนอื่นมากกว่าอืมไผบ่เคยฟัง เออไผเกิดบ่ทันยุคคามิกาเซ่นี่ต้องได้กลับไปฟังเบิ่งคืนเนาะอีกหนึ่งคนก็คือแบ็คแจ็คโหบอยแบนด์สมัยตะกี้ถ้าบ่ฮู้ต้องได้กลับไปเบิ่งคืน และก็จะมีอีกหนึ่งคนเนาะเฮาก็บ่แน่ใจคือกันว่าแม่นผู้ใดเนาะ เดี๋ยวเฮาจะไปเบิ่ง เอ็ม วี นี้พร้อมๆกันเลย โอ้ตื่นเต้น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 เนาะซึ่งจะมี four E V E มี
เพลง
Atlas มี waii มี Black Jack แล้วก็มีบรรดา trainee จากค่าย XOXOentertainment เนาะ ถ้าพร้อมแล้วไปเบิ่งเพลงนี้นำกันเลยก็คือเพลงสิ่งลึกลับซับซ้อนในจักรวาล Let's go. เอ้ยดนตรีน่าฮักอ้าอ่ะสวย
เพราะแว่นตาใช่ไหมจึงทำให้เรามองเห็นกัน
แฮนนา
หรือว่าวันนั้นฝนตก และฉันตัวเปียกหรือว่าเดินเข้ามา
พี่ไมค์ป๊อแบบ ไมค์โคตรงามเลย สดใสโลกนี้สดใส
หรือเจ้ามาตัวน้อยร้องดังเธอก็เลยหันมา มันมีเหตุผลนานาชักพาให้เรามาเจอกัน
พี่โจ มาแอสลัดน้อยหนาหักน้องภูมิ มิวออน
สิ่งที่พาเรามาพบกัน
เอ้ยเพลงกะโอเคเพลงเพลงกะติดหูอยู่ใด
ที่พาฝนและลมหนาวพาเกสรให้ปลิวไปที่ไกลโพ้นและแดนไกลสู่ทุ่งกว้าง
อุ้ยสิ่งพาลำแสงและไอหมอก พี่ไม้
เธอเท่านั้นจึงทำให้เราคุยกันทั้งวัน
คุยกันทั้งวัน
ไม่อยากจะโทษดวงจันทร์ที่หันไปมอง
โอ้ยงาม
ถึงเธอ
วายแบ็คแจ็ค
เป็นเพลงเพลงนั้นที่ทำให้ต้องตามหาเธอ
ตามหาเธอ
สิ่งที่เราได้พบและได้เจอไม่มีหรอกบังเอิญ
อืมโมเมนต์ความบังเอิญ
Last Christmas I put your
โอ้มีลัฟ
I can send
นะฮะ
about my wishes. Ain't nowhere else that I would rather be under the mistletoe with you here next to me.
ขอบคุณที่เธอนั้นคอยเป็นกำลังใจจับมือกับฉันในวันที่ไม่มีใครต่อให้ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็น
หนาไฟผ่านมา
ขอแค่มี you and I
ไพ่เอาโดมว่ะโดม โดม ดอม โดม เจสมินนิกาชายหน้าปอย feeling โอ้ยทำไมมันสดใสกันไปเบิดเลย เฮ้ย โอ้ยสดใส น่าฮักสมเป็นของขวัญให้กับเฮา เจสมิน โอ้ยมีแต่โลกนี้มีแต่ความสดใส ว้ายน่าฮักค่ะน่าฮักน่าฮัก love you love you โอ้ยน่าฮัก Merry X X O X O Smart สิวะ Happy New Year สองพันยี่สิบสอง X O X O Entertainment เลิศเลิศโลกนี้มีแต่ความงามความสดใส ความแบบ อืมน่าฮักเต็มไปเบิด I love X O X O Entertainment ที่แบบมอบของขวัญสุดพิเศษนี้ให้กับเฮาในสิ้นปีแบบนี้ เลิศ ไป เบิ่งอีกรอบหนึ่งเฮาเบิ่งรอบเดียวบ่พอแน่นอนเราต้องไปเบิ่งหลายๆรอบ เบิ่งหลายๆรอบแล้วกันหลายๆรอบเลย เดี๋ยวเราไปเบิ่งพร้อมกันอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะทุกคนถ้าพร้อมแล้ว ไปเลย เปิดออกมาจะเป็นแบบบรรดา โฟร์อีฟ เลย น่าฮัก มีแต่คำว่าน่าฮักร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์
เพราะแว่นตาใช่ไหมจึงทำให้เรามองเห็นกั
แฮนน่า
หรือว่าวันนั้นฝนตก
พันงาม
และฉันตัวเปียกจึงลอบเดินเข้ามา
พี่ไม้โคตรแบบ
หรือเจ้ามาตัวน้อยร้องดังเธอก็เลยหันมา
สดใส
มันมีเหตุผล
โหเบิ่งหน้าเห็นหน้าตอนนี้แบบ บี หนึ่ง บี สอง สุดยอด
นานาชักพาให้เรามาเจอกัน
หรือว่ามันมีอีกสิ่ง
แอตลาส
หลังการพบเธอที่คอยวางแผนให้เรื่องฉันเธอเป็นสิ่ง
มิวออนหนาหัก <laughs> โอ้ย แอตลาสนี่สิตกเบิดทุกคนบ่ได้ใด เปลี่ยนเมนไปทุกๆมื้อนี่บ่ได้ใด
ลับซับซ้อนในจัก
พี่จูก็แบบงานดีขนาดเลย
ที่พาเรามาพบกัน
เสียวคือสิ่งเดียวที่พาฝนและลมหนาว
พาเกสรให้ปลิวไปที่ไกลโพ้นและแดนไกล
หน่าหัก
สู่ทุ่งกว้าง
สิ่งที่พาเรามาพบกัน
มักแบบสิ่งหนึ่งที่พาเรามาพบกัน เพลงเพลงเนื้อหาดีขนาดเลย
ก็คือสิ่งเดียวที่พาน้องให้พบเห็น พาลำแสงและไอหมอก
พาลำแสงและไอหมอก
พาน้ำให้ไหลริน
พาน้ำและไหลลิน
พาโลกให้หมุนไป
พาโลกให้หมุนไป มา
หรือกาแฟ นั้นที่ทำให้เราคุยกันทั้งวัน
หวายคือแบบ ตัวแม่นะแบบหวายเขาต้องบ่แม่นเอิ้นหวายธรรมดาแบบหวายสินะแบบตัวแม่อีหลีเลิศ งาม อืม
อยากจะโทษดวงจันทร์ที่เห็นเธอมองเลยต้องคิดถึงเธอ
ปากฉ่ำมากสวย
หรือเป็นเพลงเพลงนั้นที่ทำให้ต้องตามหาเธอ
แบบ ยังคงความเป็น บ่ฮู้แหละ ตามที่เราเห็นตั้งแต่สมัยเรายังน้อยๆพู้นเนาะก็คือเป็นแบบใดก็ยังเป็นแบบนั้นแบบความเท่ความแบบมันยังเป็นเป็นแบ็คแจ็คเป็นแจ็คแบ็คแจ็คอยู่อะนะเออ เลิศ
สิ่งที่เราได้พบและได้เจอไม่มีหรอกบังเอิญ
บ่มีความดอกบังเอิญมัก
Last Christmas I put your
แบบมันมีแรปเข้ามาพร้อมแล้วแบบแรปของแอตลาสจากเมมแรปสามคนแล้วก็มามัวเมนแรปของ โฟร์อีฟ อีกสี่คนแล้วมันมันแบบมันมันมันเข้ากันดีมันหาอากาทุกคน
I can say that must have about wish.
มิวอัน
Ain't nowhere else that I would rather be. Under the mistletoe with
น้องน้อยของวงสามคน
ที่เธอนั้นไปเป็นกำลังใจจับมือกับฉันในวันที่ไม่มีใครต่อให้ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นไงก็ช่างมันไม่เป็นไรขอแค่มี
หรือว่ามันมีอีกสิ่ง
you and I
หน้าหักแบบ ป้ายพัน <laughs> หน้าหักแบบพันคือแบบ งามขึ้นเรื่อยๆงามขึ้นทุกมื้อแบบ โลกสดใส
ที่อยู่เบื้องหลังการพ เธอ
ในที่สุดก็ได้เห็นแจสมินกับนิก้าเป็นที่เรียบร้อย ปกติจะเห็นแต่อยู่ในใน ไอ จี เห็นน้องๆแต่อยู่ ไอ จี แล้วก็เห็นอยู่ TikTok จีนะ แบบอืมแบบมื้อนี้ได้เห็นแบบ หลังจากบรรดาน้องๆจาก โฟร์อีฟ กับกรุ๊ปสตาร์แบบได้มาเป็น trainee แล้วได้มาร่วมโปรเจกต์นี้ฮ้องเพลงนำกัน มันก็เป็นหนึ่งในบาทก้าวหนึ่งที่เฮ็ดให้แฟนคลับได้รู้จักน้องแล้วก็แฟนคลับน้องเองก็หลายๆคนที่เป็นแฟนคลับน้องเองก็มีความรู้สึกดีใจบ่ต่างจากเฮาเลยเนาะที่ดีใจที่ได้เห็นน้องๆได้มาร่วมโปรเจกต์นี้แล้วก็ได้มาฮ้องเพลงนำกัน เลิศฮัก XOXO เลย งามนะ สามคนนี้ก็แบบสุดยอดเลยคือไซน่ากับปอยจะอยู่ทีมเดียวกันกับแฮนนาก็คืออยู่ยูนิคอร์นเนาะแล้วแบบยังดีใจที่แบบยังยังอยู่ในเป็นศิลปินฝึกหัดเป็น trainee ใน XOXO สำหรับ Feeling เองคือ แน่นอนว่าที่เฮาเบิ่งรายการ โฟร์อีฟ Girl Group Star หั้นนะ บอกตามตรงเลยหนึ่งคือเฮา follow ไอ จี อยู่สามคนเนาะทำอีจะมี Feeling ก็คือฮู้มาจากอ่ารายการ The Rapper แล้วก็คนที่สองก็คือ อา ไอ ที่แบบว่าเขาติดตามมาแต่น้อยพู้นแหละตั้งแต่รายการอันรายการหยังเนาะรายการรายการรายการ The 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 Voice ของเด็กน้อยอะนะเออเบิ่งแต่หันมาแล้วก็สำหรับแฮนนาเองก็เป็นเป็นคนลาวเนาะเฮาก็ติดตามน้องอยู่แล้วเพราะว่าน้องได้แสดงตั้งแต่ฮักนี้สีบัวมาก็เลยแบบติดตามมาโดยตลอดแล้วบัดนี้เห็นสามคนอัพอัพ ไอ จี แล้วเป็น เอิ้นได้ว่าเป็นเวทีเดียวกันเป็นงานเดียวกันที่จะต้องได้ไปฝึกอะนะโอ้โหแล้วแบบภูมิใจแล้วก็เบิ่งตั้งแต่หันมานี่เลยแม่นบ่ธรรมดาได้ประวัติการเบิ่ง <laughs> น่าฮักสิ่งเดียวเรามาพบกันเพลงติดหูอยู่ ฟังเธอเดียวกับห้องได้สู่ลุ่งกว้างมักแบบสิ่งที่แบบความหมายดีนะแบบสิ่งที่พาเฮามาพบกัน สดใสแฮนนากับอาอายเคียงคู่กันอีกแล้วเออวิน ไนซ์คือแบบไนซ์คือแบบสดใสแฮงนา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 คนคิวอยู่ร่วมกันเนาะภูมินกับแฮนนาน่ารัก คือในเพลงมันมีความสดใส มีความแบบว่า สิ่งลึกลับซับซ้อนอีหลีในจักรวาลในเนื้อหาที่แบบว่าฟังแล้วมันโอเคมันมันมันคักมันแบบ support มันแม่นความจริงที่แบบว่านำพาเฮามาพบกันแบบทุกคนกับความฝันอีหยังสินะ เป็นอีหยังที่แบบว่าประทับใจบ่แพ้กัน เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ประทับใจสำหรับเฮาเนาะที่ได้เห็นแบบทั้งหมดเลยที่ค่าย เอ็กซ์ โอ ได้เอาออกมาให้พวกเฮามื้อนี้เนาะก็ได้จบแล้วในการ reaction เพลงสิ่งลึกลับซับซ้อนในจักรวาล จากค่าย XOXO X กับ Y X โฟร์อีฟ X Atlas X Black Jack แล้วก็ Trainee X จาก XOXOentertainment ไปอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด support กดฟังเพลงน้องๆทุกคนในเด้อและที่สำคัญไผที่อยากอ่าเอิ้นได้ว่าอยากเบิ่งบรรดา trainee เป็นจั่งใดตื่มสามารถย้อนกลับไปเบิ่งได้ใน โฟร์อีฟ Girl Group Star ล่ะ หรือกดเข้าไป XOXOentertainment ก็จะเห็นมีวิดีโอเพลงของน้องๆ เป็นโปรเจกต์ออกมาให้ได้เห็นอยู่เนาะเข้าไปติดตามได้แล้วก็ติดตาม โฟร์อีฟ กดเข้าไปเลย โฟร์อีฟ ATLAS ก็กดไปเลย ATLAS จะเห็นเลยทุกสิ่งทุกอย่างของน้องๆ ให้มาเห็นทั้งเบิดเลย และสุดท้ายนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยถ้าว่าเว้าสิ่งใดบ่ถูกบ่ต้องหรือว่าเฮ็ดให้ผู้ใดเสียหายไปก็ต้องขอโทษในณจุดนี้ด้วยเนาะฝาก
และ
HongNunglin ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแน่เด้อทุกๆคนสำหรับมื้อนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย